ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
เจ็บวิ้ง
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
บอกวิกไม่แข่ง
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Boy Gen Society
ฮอตชา
แน่นอนครับทุกวันอาทิตย์ครับเจอกันกับรูปแบบของฮอตชานะคุณ
ถูกต้อง
กับแขกรับเชิญพิเศษที่ฮอตสุดๆ แน่นอนในช่วงที่
ถูกต้อง
2 ของรายการนะครับ
ครับ
เจอกันได้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนทางช่อง Hit Variety แห่งนี้นะจ๊ะ
ครับ
แน่นอนแล้วก็อย่าลืมครับทักทายกับพวกเรามาได้นะ ด้านล่างไปไหนแล้วคุณ แถบ SMS ขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวเสกแป๊บนึงนะฮัลโหล
พูดคุยทักทายกันได้ครับ SMS เบอร์อะไรครับคุณ
มาแล้ว
อ่า
4689169 ครับ
ครับผม
ครับหรือที่ Facebook นะครับ www.facebook.com/boygensociety นะครับ
ครับก็รายงานตัวทักทายกันได้นะครับใครที่ติดตามชมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นทางช่องต่างๆของทีวีดาวเทียมนะครับหรือว่าออนไลน์ก็ดีนะครับก็มาพูดคุยกับพวกเรากันได้นะครับ
ใช่ อ่ะเข้าสู่ช่วงแรกเลยดีกว่าครับ ช่วง
อัปเดต Society
เดท Society ครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝ
ตัว
ดีดกันเหลือเกิน
าก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรัก
ครับอยู่ในช่วงของ Update Society นะฮะวันนี้ลูกกอล์ฟมีทั้งหมด 5 ข่าว เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นคนละ
อืม เออ
จ้ะ
ข่าวข่าวละคน
โอเค
เออ
คนละข่าวข่าวละคน
จัดกันไปเลย
เดี๋ยวบอกว่าข่าวแรกอ่ะ ใครที่มีอวัยวะเพศที่ใหญ่และยาวเป็นอุปสรรคจริงๆนะ
เออ
คิดว่าเนาะหรือว่าไม่เป็นอุปสรรคแล้ว
ถ้าสำหรับอัปเบิร์ดเนี่ย
แล้วแต่คนนะ
เพื่อนเพื่อนแบบไม่มีอุปสรรคนะ เออเพื่อนแบบเข็มขัดเลยแหละ
เหมือนชอบเลยใช่ไหม
อืมสบายใจ
สบายใจ
แต่คนนี้นะ 9.5 นิ้ว
อืมยังไงคุณ
ขนาดที่ยังไม่แข็งตัวนะ
โอ้ย
ยังไม่แข็งตัว
เออ
ถ้าแข็งตัวเนี่ยทั้งหมด 13.5 นิ้วหรือว่า 34 เซนติเมตร
โอ้ย
ฟุตกว่า
อวัยวะเพศ
คือม้าดีๆนี่เองนะคุณ
อวัยวะเพศหรือกระบอกข้าวหลามอ่ะ
อวัยวะเพศ
หนองมนนะคุณ
ใช่เขา
นึกถึงไม้บรรทัดนะ
เป็นคนนิวยอร์กครับ ชื่อ
โอ้โหดูดิ
โจนาฟอร์คอนมีรูปด้วย
ดูรูปคนดูรูป
เออ
นี่ขนาดที่ยังไม่แข็งตัวนะฮะถ้าแข็งตัวเนี่ยถึงหัวเข่าอ่ะเอาดิ
เออ
เดี๋ยวข้างขวาข้างซ้ายเขาใช่ไหมน่ะ
ใช่จะบอกว่าตอนที่เขาเป็นหนุ่มมาหล่อ หล่อเลยแหละ
อุ้ย
อืม
คุยน่ากลัว
นี่เออเขาอ้วน โอ้ยอ้วนมากเลยครับผม
เนี่ยคุณ
แต่ตอนเป็นหนุ่มแล้วแซ่บหล่อแล้วแบบว่าอย่างเงี้ยขนาดเท่านี้แล้วเป็นหล่อๆ
เออ อืม
ใครที่บอกว่าคนอ้วนมักจะเล็กเนี่ยคุณดูข่าวนี้นะ
ไม่จริงนะ
ไม่เมื่อก่อนเขาไม่อ้วนคุณ
ไม่เขาไม่
เอาเหรอ
เหมือนคุณนั่นแหละ
อ้วน
ฮะ
เออ
อะไรคุณ
เออเออ
แล้วมีเรื่องตลกเรื่องนึงเขาไปที่ประเทศไม่รู้ตมอ่ะเขาตรวจ
เออ เออตมอะไรคุณ
ตม
ตรวจคนเข้าเมือง
ตรวจคนเข้าเมือง
อ๋อ
นึกว่าอะไร
นึกว่าแบทแมน เออ
นึกว่าแต๊ดเหม็นอีว่ะแล้วก็ตรวจคนเข้าเมือง
เออ เออ
เขานึกว่าพกอาวุธเข้ามาในเมืองเขา
เออ
มันแน่นๆอยู่ตรงช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่เขานึกว่าพกอาวุธเข้ามาซ่อนอาวุธเข้ามาซ่อนอาวุธร้ายแรงเข้ามาในประเทศเขาเขาก็
เออ เออ
ไดนาไมต์อะ
เลยแบบว่า
มันก็น่าคิดอยู่เนาะอยู่ดีมาเป้าตรงอะไรงง
ใช่ตรวจเลยตรวจอย่างละเอียดเนาะ
เออ
ปัจจุบันอาชีพเขาเนี่ยรู้ไหมอาชีพอะไร
อาชีพอะไรคุณ
ไม่ใช่ขายตัวแน่นอน
โชว์ fucking เหรอ
วะ
ไม่ใช
คุณ
่
ระบำเทียน
ระบำเทียนอยู่แถวสีลม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อะไรอัพ
เยอะ
เขาเป็น
เบิร์ดแล้วโอ้โห
อะไร
เขียนบทรีวิวเกี่ยวกับเกมอาชีพตอนเนี้ย
อืมอืม
ครับ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรครับไม่เกี่ยวอะไรกับอวัยวะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับอวัยวะเพศเขา
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
เลย
ไม่เกี่ยวแต่เขามีอาชีพที่แบบว่า
ก็คือทำงาน
สุจริต
เออ
ปกติใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
อืมอืม
ใช่แล้ว
นะแต่ก็จะมีเรื่องตลกๆเข้ามาว่า อย่างไปเที่ยวป่ะผ่านตมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เออใช่ตอนมอจับตรวจอะคิดว่าพกอาวุธร้ายแรง
ผมว่าเขาน่าจะรับ อาชีพเสริมนะ
อืม
ได้อยู่นะ
หุยไม่ไหวไหม
ผมไม่อยากเห็นหน้าเขานะผมอยากเห็นแฟนเขาจะ
เออ
ผมว่า
ผู้หญิงคงไม่เป็นท่าแล้วเดินอะ
คนที่จะคบกับเขาต้องทำใจอ่ะคุณคือตั้งแต่เจอเขาก็คงต้องทำใจแล้วล่ะ
เนอะ
อืม
ไม่แน่ก็ได้ว่าเมืองนอกเขาอาจจะแบบ
หลาแล้วขนาดนั้น
ชอบนะ
แต่ฝรั่งอะ
เออ
ใช่ไหมเขาคงจะชิน
อาจจะล่าเริงก็ได้
ไม่ฝรั่งเขาก็เป็นไซส์ประมาณนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่อันนี้เขาอาจจะใหญ่เกินกว่าฝรั่งจริงๆ
มาตรฐานฝรั่งผมเคยได้ยินมาเขาบอกประมาณ7
เออ
นิ้ว
อืม
จริงเหรอฝรั่ง7 นิ้วเองเหรอ
คนไทย
เออ
เบิร์
มาตรฐานประมาณ
คนไทย
ดชนะ
5
ไม่ใช่ไหม
เบิร์ดชนะ
แล้วมันรอบอะไรรอบอะไร
อะไรของคุณ
รอบตูดรอบตูด แค่รอบตูด7 นิ้ว
เป็นระบบ
ใช่เออแล้วแถมมันจะเป็นระบายอ่างบัวอีก
ขอเป็นอย่างนี้
เออสอบเป็นระบายลูกไม้ยกกระชับ
ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเขาบอกคนไทยประมาณ5 นิ้วฝรั่งประมาณ7
อืม
นิ้ว
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ยเป็นความรู้ใหม่
อ่า
เออ
ซึ่งหามาได้ในห้องเรียน
ใช่
จ้า โอเคข่าวแรกนะครับของลูกกอล์ฟข่าวที่สองจ้าอัพเบิร์ด
เออ อัปเบิร์ดจะบอกว่าสีบ่งบอกจิต เขาเรียกว่าจิตอะไร เดี๋ยวก่อนนะคุณ
นิสัย
เออจิตใจคนเราได้ในความรู้สึกต่างๆครับพี่โมชอบสีอะไร
ชอบสีขาว
อ่าเตาเตาอ่ะ
สีดำครับ
เออพี่เอ๋อะ
สีเขียวครับ
รู้ก่อนป่ะ
สีแดง
ส่วนผมไม่ชอบสีอะไรเลยเพราะว่าไม่ชอบมีเซ็กเพราะว่าสีที่เบิร์ดกำลังจะเล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นสีบ่งบอกเรื่องเซ็ก
อันนี้เบิร์ดเขาไม่ชอบมีเซ็กเพราะว่าเขารักษาพรหมจรรย์อยู่
ใช่
จ้า
เป็น
แม่บอกให้รักษาพรหมจรรย์จนกว่าจะมีสามีนะเฮ้ย
มีอีกสีหนึ่งที่โมชอบ
โอ๊ยอะไรวะ
โอเค อย่างสีแดงนะผมจะบอกว่าใครที่ชอบสีแดงนะชีวิตจิตใจของคนอ่ะจะเปรียบเสมือนไฟที่ระอุเร่าร้อน
ลูกกอล์ฟเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
ตรงด้วยอ่ะ
บอกว่าพอใครมาจี้ปุ๊บลุกพรึบเลยทันทีเป็นผู้หญิงใจง่าย
เออเออเออเลิศเลิศเลิศ ไม่ใช่ไหม
โอ๊ย เออ จนแบบว่าเวลาใครมาแบบมาสะกิดนิดนึงอ่ะจะไปแล้วเออเป็นผู้หญิงใจง่ายอะไรอย่างงี้
ไปแล้ว เปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีทันไหม
ไม่ทัน ใครชอบสีเหลืองมีไหมเมื่อกี้
พลาดแล้ว
ไม่มี
อ่ะเล่าคร่าวๆก่อน
อยากรู้เหมือนกัน
สีเหลืองนะมันก็คนที่ชอบอ่ะมักจะเป็นฝ่ายรับมากกว่าว่ะ
ไว้
เหรอ
เฮ้ยหมายถึงอะไร
จริงเหรอ
เป็นฝ่ายรับแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนไม่เวลามีเซ็กอ่ะไม่ใช่แบบเออไม่เป็นคน
ไม่เป็นคนเริ่ม
อ๋อ
จู่โจมอะไรอย่างงี้เป็นคนที่อ่อนโยน
จริงๆผมก็แอบชอบสีเหลืองอยู่นิดๆนะ
ผ่อนตาม
เนี่ย
เออเหรอ ใครชอบสีเขียว
ผม
พี่เอ๋
สีเขียวเป็นความสดใสเปรียบเสมือนต้นไม้ใบหญ้าถูกดูแลอย่างดีสร้างความสดใสผู้อื่นเวลามีเซ็กว่ะ
ถ้าเขาสดใสเป็นยังไงคุณ
โอ้ยสร้างความสดชื่นแบบว่าทนุถนอม
อ๋อ อ๋อ
ยังไงอ่ะ
แต่ไม่ค่อยประสีภาษาเรื่องเซ็กนะไม่ค่อยพลิกแพลง
อืมแบ๊วแบ๊
เออ
อ๋อ
ว
ตามเนื้อผ้าอย่างงี้
ทายากน้อย
เออ
อ่านะ
สีชมพูหากพูดเรื่องความรักคนส่วนใหญ่จะนึกว่าสีชมพูอ่ะเป็นสีแห่งความหวานแหววนะแต่จริงๆแล้วซ่อนเร้นความแข็งกระด้างเอาไว้
อือหือ
ก็คือแบบว่าจิ้มปุ๊บก็ไม่รู้สึกอะไรเลยมั้งความแข็งกระด้าง
แข่งกระด้าง
ใช่เหรอคุณ
แข่งกระด้าง
คนหรือเปล่า
เออ
ต่อไปสีด
สีดำความลึกลับและ มืดมน คนที่ชอบจะเป็นแบบว่า แสดงออกอีกด้านหนึ่งแบบว่าชอบเขาแต่ไม่แสดงออกอ่ะ
ใครนะเมื่อกี้ของเราเตาปะ
ก็คือ
เตา
เราคือชอบแล้วมันแสดงออกแต่ว่าพอได้มาจริงๆแล้วอ่ะ
เตาอ่ะ
ชุดใหญ่เลยคุณ
ล่าเริงสุด พอได้ปุ๊บ
แต่จะบอกว่า
คู่นี้หรือเปล่าเนี่ย
ตาค้างคุณไงชอบสีดำ
นะ
ไม่รู้ว่าอุปโลกหรือเปล่าสีม่วง สีแห่งพลังแห่งอำนาจนะคุณ
ครับ
จะทำให้คุณรู้สึกความผูกพันรวมทั้งมีกลิ่นกายเบาๆว่ะ
กินแขกหรือเปล่า
กินอะไรฮะ
เธอไปเดินจากพาหุรัตน์นะคุณ
กินกายได้กินอะไรครับ
ไม่อาบน้ำเหรอคุณ
แต่เวลามีเซ็กอาจจะไม่บังคับคนนะ แต่มีท่าที่แตกต่างหลากหลายอ่ะ
อืม ทายากเยอะ
ทำให้คนตกหลุมรักได้ง่ายแค่เพียงสายตาเท่านั้นเอง
ประมาณว่าตบตูดเปลี่ยนท่า
เชิญชวน เอาอีกแล้ว
อ่ะเปลี่ยน
ต่อไปคนที่ชอบสีส้มเป็นสีแบบแห่งความแผดกล้าดูเหมือนจะร้อนแรงแต่ข้างในแบบแฝงความอ่อนโยนก็คือแบบเป็นคนแรงๆผงผางอะแต่เวลามีเซ็กด้วยแล้วอย่างเงี้ยเขาจะอ่อนโยนทะนุถนอมเรามาก
นิ่มนวล อ๋อ
สีอะไรคุณน้ำตาล
สีเทาอ๋อน้ำตาลก่อน
คนนี้อาจจะชอบคน จะดูเป็นคนภูมิฐานสง่าบุคลิก
ฮะ
แต่กลับซ่อนความเร่าร้อนไว้ในเรื่องเซ็กเป็นแบบเก็บไว้ในใจอะไรอย่างงี้คนชอบสีน้ำตาล
นะ ครับ
สีเทา
ครับ
เซ็กสำหรับคนประเภทนี้เหมือนจะเป็นแค่เซ็กแค่ ตามหน้าที่เท่านั้นน่ะ
ตามหน้าที่
ก็คือแบบว่า
จิ้มจิ้มไป
จิ้มจิ้มจิ้มเลิก จิ้มเสร็จ
รีบเสร็จไหม
คำว่าตามหน้าที่
เช็ดแล้วทิ้งเช็ดแล้วต้องโยนทิ้งไปเลย
อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ไหม
สีขาวใครชอบสีขาวพี่โมไม่จริงนะแอบอ่านสคริปต์บทก่อนปะเนี่ย
พี่โมครับ
เปล่า
ความบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่เหมือนกับสำลีกับปุยนุ่นทำให้คุณเป็นผู้ที่ชอบสีนี้เป็นคนที่อ่อนหวานมองว่าเป็นเซ็กเป็นเรื่องน่าอายว่ะ
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ
เรื่องจริงป่ะพี่โม
ไม่จริงนะ
ไม่จริงเห็นไหม
เห็นไหมพี่โมเป็นคน
ไม่เถียงเลย
ผาดโผนคุณไม่จริง
จริงๆโมชอบสีเหียบ
เว้ย
ว่า พี่กอล์ฟชอบสีเหยนะเสยใหญ่
แรง
เอาส่วนสีฟ้าสีน้ำเงินสีสุดท้ายนะสีนี้ต้องปรบมือให้นะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสีนี้เป็นสีที่ perfect ที่สุดสำหรับเรื่องเซ็กเลย
เอาเหรอ
เพราะ เข้าอกเข้าใจในความรักเวลามีเซ็กเงี้ยต้องทนุถนอม บทจะแรงก็แรงบทจะเบาก็เบาแต่บทจะไม่ขึ้นแล้วก็หมดเลยไม่มีอะไรเลย
หาความพอดีไม่ได้
เปลี่ยนสีไหม
บอกมึง
เปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนสีโอ
ไปเลย
ถ้าไม่ขึ้นก็คือเหี่ยวไปเลย
เค
สรุปว่าเบิร์ดอะชอบสีน้ำเงิน
นะ
เพราะว่าเป็นคนเรียบร้อยไง
สรุปให้ตัวเอง
ไม่ขึ้นแล้วหรือว่าหรือเหี่ยว
ร้อยทั้งร้อยนี่เรียบใช่ไหมฮะ
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วเหี่ยว
กินยาคุมแต่เด็กไงคุณ
นะ
เอาข่าวต่อไปลง
โอเคครับข่าวต่อไปครับฮะ
ลูก บอส
ข่าวต่อไปนะคุณเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นวันสากลยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันเคยได้ยินไหมวันนี้
ค่ะ ไม่รู้แต่วันนั้นเบิร์ดเกลียดพี่เอ๋มากนะ จริงๆผมไม่ชอบคนที่แบบว่าไม่รักร่วมเพศอะไรอย่างเงี้ยเก้งกวางนองมากเลยโอ้เบื่อ
แอนตี้เนาะ แต่ตอนนี้พี่เริ่มเกลียดเราแล้วอะ
อ่ะต่อ
นะเขาบอกว่าเป็นวันที่ยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกันเคยมีไหมพูดถามทางผู้ชายดีกว่าว่าเมื่อก่อนจริงๆเอ๋จะต้องเล่านะ
ฝั่งนี้ก็ผู้ชายไหมแหม เหมือนกัน
สวัสดีครับผมแม่ดูอยู่
เมื่อก่อนเนี่ยเป็น
แบ่งครึ่ง
สวัสดีครับผม
คนหนึ่งที่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
แอนตี้เพราะว่าครอบครัวเนี่ย ผูกฝังมาประมาณหนึ่งว่า
ครับผม
ไม่ได้ anti เหมือนกันรังเกียจนะแต่หมายถึงว่าก็จะ anti ประมาณหนึ่งแต่ไปมาปรากฏว่า
เออ
เป็นไงล่ะ ไม่ชอบเกย์ไม่ชอบตุ๊ดไม่ชอบอะไรได้สีภรรยาเป็นไง
โอเค พอเผลออีสีภรรยาก็ไปได้กับผู้ชายอีกเออ
คนไหนแล้วเนี่ย
อะไร
อะไร เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 17 เนี่ยครับเป็นวันสากลยุติการเกลียดกลัวคนรักเพศเดียวกัน
เออ อืม
เขาก็เลยพูดถึงเรื่องโรคของโรคหนึ่งหรืออาการหนึ่งที่มีชื่อว่า homophobia
อืม
นะครับ homophobia เขาบอกว่าเป็นเรื่องของทัศนคติที่มีก่อเกย์หรือคนรักเพศเดียวกันไม่จำเป็นต้องเกย์นะคุณเลสเบี้ยนหรือว่าชายรักชายหญิงรักหญิงเนี่ยใครที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุเป็นโรคขึ้นมาโรคหนึ่งจริงๆนะ
คือแบบมองที่เป็นแบบรักร่วมเพศก็จะอคติไปเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่คุณเคยเห็นแบบเรียกว่าไงแว้นๆหน่อยมาที่แบบอุ้ยเกลียดอีตุ๊ดว่ะโทษนะเกลียดอีตุ๊ดว่ะเกลียดพวกอนุนี้ว่ะอะไรเงี้ย
อยากจะบอกว่าอีพวกนั้นน่ะนะ เกลียดอะเข้าไปทหารมันจับตุ๊ดหมดแหละจริงๆเออ
ก็นี่ไงคุณเขาบอกว่า มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ออกมาบอกว่าสาเหตุของคนที่เป็นโรคนี้มันมีเหตุผลอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าหนึ่งเหตุผลที่เขาเกลียดคือเพราะเขากลัวว่าเขาจะเป็น
เออ อืม อืม
คุณเกลียดกันไหมสองคนนี้
ผมเฉยๆ
นี่เฉยๆนะ
ไม่ครับผมก็มีเพื่อนนะ
เหมือนว่ามีอีกพวกหนึ่งคือพวกที่อยากจะลองแล้วไม่ได้ลองหรือไม่ก็คือโดนพวกตุ๊ดอะใส่ก่อนอะไรอย่างนี้
ก็เลยกลายเป็นโรค homophobia นี้ไปก็คือเกลียดหรือ
เออ
anti ไปใช่ไหมคุณ
เออ
ใช่ไหมเขาบอกว่ามีผลสำรวจบอกว่า จากโรคนี้ homophobia เนี่ย
เออ
มี3ระดับด้วยกันที่มีการแสดงออกคือระดับแรก 42% ของเกย์และเลสเบี้ยนเนี่ยจะถูกกลุ่มคนพวกนี้รังเกียจด้วยการดูถูกเหยียดหยามพูดจา
อืม เออ อืม
42% 31% ในต่างประเทศเขาบอกว่ามีการไล่ล่านะคุณมีการทำร้ายร่างกายอย่างคุณเบิร์ดเนี่ยไปเดินในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย
อืม เออ
นี่เดี๋ยวก่อน
นี่
เขาเห็นว่า
มีเรื่องเล่า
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 เคยดูคลิปไหมในโพสจังอ่ะที่มีแบบว่ามีผู้ชายกับตุ๊ดถือบีบีอะไรอย่างงี้แล้วก็ผู้ชายก็หลอกคุยสักพักผู้ชายก็ยืมบีบีมาถ่ายรูปสักพักผู้ชายไปชกหน้ากระเทยปักล่วงเลยค่ะคุณ
อ่ะฮะ วิ่งเอาบีบีไปเลย
เอาบีบีไปเลยค่ะ
อันนั้นอยากได้ของไหมคุณ
อ๋อเคยเห็นอยู่นะ
อันนี้ก็แบบมีแบบว่า
แต่อันนี้เขาบอกว่า 30% เนี่ยคือ
โจรกรรมด้วย
คุณเดินอยู่อย่างคุณมุติว่าคุณเบิร์ดไปเดินอยู่ประเทศหนึ่งในแถบยุโรป
อืม
เขาเห็นว่าคุณเป็น
เออ
เขาวิ่งเข้ามากระทืบกระทืบกระทืบซ้ายให้คุณนอนอยู่กับพื้นแล้วเขาก็หนีนี่อย่างเงี้ยเสียกระทืบ แล้วเขาก็หนีไปเลยด้วยความที่หมั่นไส้หรือว่าเกลียด
โอ้ เออ
นะส่วนอีก 20% เขาบอกว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางสังคมคือไม่เกลียดไม่แอนตี้แต่ว่าไม่สุงสิงด้วยไม่ยุ่งไม่คบค้าสมาคม
อืมเหมือนแบบเหมือนชนชั้นอะแบบพวกอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
แบ่งชนชั้นเนาะ
เคยเจอโมเคยเจอ พี่ชายโมเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าช่วงสงกรานต์อ่ะเขาขับรถไปแถวไหนไม่รู้แล้วติดไฟแดงก็มีกระเทยเนี่ยขับรถมาขับขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ข้างๆอ่ะ
อือฮึ
แล้วสักพักหนึ่งก็มีพวกกลุ่มผู้ชายมากลุ่มหนึ่งมาปะแป้งอะไรอย่างเงี้ยสักพักตุบตับตุบตับตุบตับไอ้กระเทยคนนั้นลงไปนอนกองอยู่ข้างรถ
โอ้ยคุณ
มันเป็นเรื่องจริงนะคุณมัน
อยากจะบอกว่า
เกิด
มีนะ
อะไรขึ้น
อย่า
กลุ่มเนี้ย
ก็ไม่รู้
ไปทำอะไรเขาเลยจริงๆพวกเนี้ยเหมือนแบบเป็นเพศสร้างสีสันนะคุณเอออย่า
เนาะ
จริงๆเขาบอกว่ามีภาพนะเมื่อวันที่
ไปทำอะไรเขาเลย
17 ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการรณรงค์กันนะในเรื่องของเพศที่ 3 ว่าเป็นกลุ่มสร้างสรรค์จะมีบรรดานางงามจากเวทีประกวดต่างๆของสาวประเภท 2 นะคุณออกมาถือป้ายรณรงค์ต่างๆเลยว่า
ถูก
เขาก็เชิญเราไปนะ
เออ
เหรอ
แต่เราไม่ไป
แต่เราไม่ได้ไปไงเราติดเอดอยู่
เพราะอะไร
เราติดงาน
<laughs> เอาติดงานอยู่แล้วคุณ
มีอีเวนต์อะไรอย่างงี้
นะ
จะบอกว่าพวกที่เป็นอย่างเงี้ยคุณบางคนฉลาดนะบางคนเก่งนะอ๋อ
ด็อกเตอร์ก็มีคุณใช่ไหมจริงๆมันไม่ได้แบ่ง
พวกคุณอคติอีพวกที่เกลียดเกลียดอะ ตอนนี้อยู่ไหนละคุณนั่งแบมืออะไรไม่รู้เออ
นะ ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพเมื่องานวันที่ 17 เนาะเขาจะมีตามทำแฟลชม็อบไปตามที่ต่างๆนะ
โมโหอ่ะ ใช่
อนุสาวรีย์สยามสีลมต่างๆก็มีการเดินขบวนถือป้ายกันไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวหนึ่งที่นำมาฝากกันกับวันสากลยุติการเกลียดกลัวนี่บรรดานางงามก็ออกมาถือป้ายรณรงค์จะมีข้อความนะคุณ
ดูสิคุณสวยๆทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนี้ชะนีปะเนี่ย
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ผู้หญิง
สาวประเภท 2 คุณผู้
กระเท ย
อ๋อเหรอ
เข้าประกวดทิฟฟานี่ไหม
หูสวยอ่ะ
เนี่ยเขาบอกว่าหยุดว่าฉันป่วยทางจิตเห็นอย่าเหมารวมว่าฉันเป็นคนอะไรเนี่ย
นี่กระเทยเหรอเนี่ย
ประมาณหนึ่ง
เออ
โห
ศักยภาพของคนมีมากกว่าคำว่าเพศเห็นไหมเขาออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขากันนะ
สวยๆทั้งนั้น
จริงๆคุณตอนนี้พวกเพศที่สามมาเก่งจริงดูอย่างที่ได้ปีนี้สิคะคุณทิฟฟานี่อ่ะ
คุณ น่ะเห็นไหม ใช่ไหม
ตอบคำถามยังไงคุณผู้หญิงบางคนก็ขึ้นไปบนเวทีอย่างนั้นยังตอบไม่ได้ปะ
เลิศไหม ใช่ไหมครับ
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะที่
ใช่
เปิดกว้างเกี่ยวกับเพศที่ 3มากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับแล้วเราก็ไม่ได้เหยียดหยามเพศใดนะคุณ
จ้าต่อไปครับเตาเตา
เตาเตา
ข่าวของผมนะครับ เหมาะสำหรับพี่อเบิร์ตมาก
อะไรคะ
เป็นประเภทว่าควบผายลม เก็บลมไม่อยู่ฮะ
เออ
ข่าวนี้สำหรับพี่อเบิร์ต
ตอนไม่มีเสียงไหม
เออไม่รู้ไหม
เดี๋ยวนะ จะบอกว่าคุณอัพเบิร์ตเนี่ยในสตูดิโอนี้ก็เคย
โอ้ย มีเสียงตดด้วย
ในรถ
อืม
ในห้อง
เออ
ที่ทำงานทุกที่ไหม
ทุกที่อ่ะคุณ
จ้ะ
ทุกที่
มีอะไรว่ามา
ผมเลยมีนวัตกรรมมาเสนอพี่เป็นแผ่นรองตด
เออ อะไรเอ่ย ใช้ยังไงคุณ
ลอกแผ่นกาว แปะที่กางเกงใน
ไปที่ปาก
มีภาพไหม
เอาเหรอ
เหมือนผ้าอนามัยเหรอ
มีผ้าแผ่นรองตดไหมคุณ
เขาบอกว่ามันเหมือนผ้าอนามัยของผู้หญิงนะคุณ
เออ
สาธิตไหมเบิร์ดถอดดิ
ที่แบบว่า
สาธิต
โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวอ้วกคุณอย่าขอร้อง
ไม่ ส่ว นมากตอนนี้ลูกกอล์ฟก็ใช้นะใช้เป็นขวดน้ำ
อ่า
นี่
อัดลมยัด
นี่มีภาพ
มี
เข้าไป
มีภาพ
นี่
สีเทาๆนี่นะ
อันนี้
เออ
มีขายแล้วจริงๆนะคุณที่ต่างประเทศประมาณ
เลย
29.9 เหรียญ
นี่ของญี่ปุ่นอีกปะเนี่ยคุณ
หรือประมาณ 690 บาท
ของญี่ปุ่นอีกปะ
960 บาทไหมคุณ
เอ้ย
โอ้ย
960 บาท
ถ้าจะตดที990 บาทก็ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ
เออคุณ
เดี๋ยวแล้ว
ยอมตดกางเกงในแตกดีกว่า
ใครนวัตกรรมนี้ประเทศไหนเป็นคนคิดเนี่ย ญี่ปุ่นปะเนี่ย
น่าจะเป็นญี่ปุ่นมีมานานแล้วเหมือนกัน
ไอเรื่องแปลกๆเนี่ยยกให้ประเทศนี้จริงๆ
ใช่
คุณแล้วถ้าตดแล้วขี้ออกมาด้วยอย่างเงี้ย
ไม่
เก็บอยู่ไหมเก็บอยู่ไหม
แล้วมันจะเก็บอยู่ไหม
เปล่าครับ
มันคุณใส่แพมเพิร์สเถอะ
อันนี้มันจะเป็นแบบว่า ซับเสียงกับซับกลิ่นฮะ
โอ้ยมี
โอ้
อ๋อ
กลิ่น
ยใช้ลอรีเอะดีกว่าคุณ
ไม่คุณพูดถึงความจำเป็นไง
แหม
อย่างบางคนที่แบบว่าบุคลิกอย่างคุณเบิร์ตอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ไหวแล้ว
แต่ต้องเข้าหาผู้ใหญ่ต้องประชุมต้องไปคุยงาน
หูรูดไม่ดีอะไรอย่างงี้
ถ้าคุณจะมีสะเก็ดนะ
หูรูดไม่ดีอุ้ยตดเมื่อไหร่ไม่รู้เรื่องต้องใส่แล้ว
เออ เอออุ้ยฉันตดเหรอเนี่ยไม่รู้กินอะไร
เออ เผลอๆอุ้ยขี้มาแล้วไม่รู้เรื่อง
ใส่แผ่นเพิร์ดไหมครับ
นะ
ใส่แพมเพิร์สแต่คุณถ้าคุณจะเป็นอย่างนั้น
เออเออช่วงล่างไม่ดี
ถ้าจะดีกว่านะ
มันจะเป็นอัมพฤกษ์ไหม
เอออ่ะต่อ
ใช่ อ่ะครับ
ข่าวสุดท้ายนะครับก็คืออันเนี้ยเหมาะกับอัพเบิร์ดแล้วล่ะเมื่อกี้
อ้าวอีกแล้ว
มีอะไรว่า
อีกแล้วนะครับ
ก็คุณบอกคุณเป็นเอดส์ไม่ใช่เหรอ
ไว้
ว่า
พร้อมลูกกอล์ฟเลย
อ้าวกูด้วยเหรอเออ
ด้วยพร้อมกัน
อันเนี้ยถือว่าเป็นข่าวดีระดับโลกเลย
ซูมจังตากล้องเนี่ยเออ
สาวดีระดับโลกครับ
เป็นข่าวดีระดับโลกของวงการแพทย์
อ่า อืม
ครับ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 3-6 มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
ได้มีการประชุมของแพทย์แล้วก็นักวิจัยเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์
อืม
ว่าสามารถรักษาหายได้แล้ว
โอ้ยภูมิใจจังเลยอ่ะ
ที่สำคัญ
ดีใจไหมคุณ
ฉันจะไม่ต้องเป็นเอดส์แล้ว
ภูมิใจในความเป็นไทย
ที่สำคัญที่สำคัญ
อ๋อ
แพทย์ไทยเป็นผู้คิดค้นได้ด้วย
โอ
เห็นไหม
เออ
้
แต่มันก็มีข้อแม้อะคุณ
พ่อแม่อะไรคุณ
มันมีเงื่อนไขที่สำคัญมากๆก็คือ คุณต้องกินยารักษาตัวเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่ติดเชื้อได้ไม่เกิน1 อาทิตย์
โอ้โหแล้วใครจะไปรู้ล่ะคุณ
อย่างนี้พี่อาเบิร์ตต้องกินทุกวันมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนงั้นแสดงว่าคุณมีเซ็กเสร็จปุ๊บคุณไปหาหมอแล้วกิน
เออใครจะไปรู้อ่ะ
ไม่งั้นซื้อเก็บไว้เลยไง
คือหนึ่งยังไม่เกิน1
เออ
อาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเชื้อ
เออซื้อเก็บไว้เลย
คุณคิดว่ามันถูกเหรอคุณพวกเนี้ย ผมว่า
แพงใช่ไหมแพง
เชื้อมันยังไม่กระจาย
เนาะมันน่าจะแพงอยู่นะ
มาก มีราคาบอกไหมเอ่ย
เขาไม่มีราคาบอกนะ แต่ว่า
รู้ไหมว่าที่ไหนในไทย
คุณถ้าคุณซื้อเก็บอ่ะ มันต้องกินถึง5 ปีนะ คุณต้องซื้อเป็นคลังอ่ะ
โอ้
ทางที่ดีป้องกันดีกว่า
ถ้าอาเบิร์ตเป็นผมว่าปล่อยไปเถอะสู่ที่ชอบที่ชอบดีกว่า
จริงๆตอนนี้ก็เคยหลีกเลี่ยงไงก็คือรักษาพรหมจรรย์ไป
แต่มันก็ไม่ได้รักษา
จ้า
เออแต่ว่า
หลีกเลี่ยงอะไรครับ
มีอะไรไม่ได้จริง
คนอื่นหลีกเลี่ยงคุณหรือว่า
แต่ มีแต่นะ
ๆทุกคนหลีกเลี่ยง
คุณหลีกเลี่ยง
คุณ
ผม
ยังมี
ครับ
มีแต่
แต่
ผม
ต่อครับโม
ก็คือเขาบอกว่าการรักษาเนี่ยที่บอกว่าหายขาดอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้หายขาด
เออ อืม
แต่เป็นการที่ว่า
บรรเทาเหรอ
กำจัดเชื้อออกไปแต่ไม่ทั้งหมด
อืม
100%
อืม
แต่ไม่ให้เชื้อเนี่ยมาทำลายภูมิคุ้มกันในร่างกายเท่านั้นเอง
อืม
แต่เบิร์ดดูข่าวว่าที่เมืองนอกเขาก็มีแบบฉีดยาเลยนะฉีดยาสมมุติคนที่เป็นรู้ตัวว่าเป็นเดือนหนึ่งแล้วเงี้ยฉีดปุ๊บใช่ป่ะ
ที่คุณฉีดอยู่ปะ
อาการมันจะแบบทุเลาลงแล้วมันเพิ่มไม่ให้ตายไปประมาณ10 ปีเลยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออที่อ่านมาเนี่ยหน้าพวกหน้าโพสจังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะจริงๆก็คืออย่างที่บอกคือรู้จักป้องกันไว้ดี
อืม
ใช
ที่สุดนะ
ถูกต้อง
่
กันดีกว่าแก้นะ
คุณระเบิดคุณ
ใช่แล้ว
ครับ
ป้องกันไว้บ้างนะ
ตามดีกว่าคุณสบายใจกว่าเยอะ
ว่า
ตามสบายใจไม่ต้องมีใครมายุ่งกับฉันเนาะ
เลย เออ
เอาละครับ
โอ้ชีวิต
ทีมงาน
ข่าว
SMS กันหน่อยดีกว่าข่าวเราครบแล้ว 5ข่าวนะจ๊ะก็อัปเดต
ครับข่าวหมดแล้ว
Society จะเจอกันได้คนละข่าวนะ
สวัสดีค่ะพี่ๆหล่อทุกคนเลย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
เว้นพี่สวยได้ไหมลูก
สวยสองคนนี้นะจ๊ะ
เออ
อ่า
ดิฉันเป็น
ดิฉัน มีสามีเป็นเกย์
เฮ้ยคุณ
จริงเหรอ
จริง
200%
200%
เรื่องจริงเหรอ
เกินร้อยด้วย
ช่วง phone in โทรเข้ามาหน่อย
โทรเข้า
เออ
เถอะอยาก
มาเลยนะ
อยากรู้ว่า
สัมภาษณ์ความรู้สึกจังเลยคุณ
ครับ ใช่
พี่โมหล่อโดนใจจังน่ารักจากเด็กลาดยาว
เด็กลาดย
ขอบคุณคร
เด็ก
ทัก
า
แล้วยาวอีก
ับ
ทายเด็ก
เลิฟ
แล้ว
ลาดยาวนะครับดูทุกวันเลย
สวัสดีครับ
พี่โมถอด
พี่โม
พี่โมถอดเสื้อให้ดู
ด่วน
เอาอย่างนี้
ด่วนด้วยอ่ะ
ด่วนด้วยนะครับ
แฟนเพจเราเดี๋ยวก่อนแฟนเพจเราตอนนี้ยอดเท่าไหร่แล้วคุณ
บังคับอ่ะ ยอดเท่าไหร่
1991ถ้าวันนี้ภายในรายการเราแฟนเพจเรานะไลค์ถึง 2,000
น้อยไปไหมคุณอีกแค่9
เออ
อีก 9คนจะให้
อ่ะ
พี่โมถอดเสื้อเลยเออ
พี่โมถอดเสื้อให้ดูอ่ะ
อ่ะ
ถ้าไลฟ์ช้าหลังจบรายการจะเป็นพี่เอ๋ถอด
เอา
นี่จบชัวร์
เป็น 9
นี้ไหม
เอาเป็น 2,050
พิธีกร
พิธีกรเสื้อกล้ามขาวโทรกลับมาหน่อย
ได้ไหม เอาเป็น2,050ได้ไหม
โหคุณ
มันอีกแค่ 9ไลค์เองนะคุณ
เดี๋ยวลุ้นดูแล้วกันว่าเท่าไหร่นะ
อยากทราบ
อยากทราบว่าพิธีกรใน5คนมีใครเป็นผู้ชายเต็มร้อยบ้างอ่ะ 2คนนี้
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ผมก๊อฟครับผม
จริงๆนี่เป็นหมดเลยนะยกเว้น2คนนี้ไม่เป็น
ผมอเบิร์ครับผม
ใช่
นะพี่โมเป็น
เป็นเกมไหนเป็นเกมไหมอ๋อเปล่าครับเป็นผู้ชาย
เกย์ไหม พี่โมแนวเกเรครับ <laughs> นะทักทายกันมาได้นะครับหน้าเพจด้วยนะจ๊ะ
ตุ้มเต็งครับ
ไหน
ครับผม
อ่ะ
ดูในแฟนเพจหน่อยไหม
แฟนเพจ
ครับ
มีไหม
วันนี้พี่โมน่ารักมากเลยครับ
วันนี้พี่โม popular เข้าไปคุณ
ขอบคุณครับ
เออ
อีกแล้วคุณอ่ะ
อ้าจังเลยเออ
นะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่ามากันนะพักชมพักเบรกกัน
ติดแล้วอ่ะ
เป็นโรคระบาดนะครับ
สักครู่หนึ่ง
เออ
ช่วงหน้าวันนี้ฮอตช่าของเราคุณเรามีแขกรับเชิญเป็นนายแบบหนุ่มสุดแซ่บ
อ่า
ครับ
นะครับจะมาพร้อมกับคลิปเบื้องหลังการถ่ายแบบที่มาถ่ายกันสดๆร้อนๆเลยนะคุณนะ
เอาอ่า ครับผม
ไปหิวมากอยากบอก
นะ แล้วก็มีหลากหลายคำถามมากวันนี้อัลเบิร์ตจัดมาเต็ม
เรียบร้อยวันนี้มีสคริปต์
ตลอดเต็ม
นะ
โยนไหมครับโยนไหมครับวันนี้มีโยนไหมครับ
ตลอดอะคุณอะ
ไม่โยนคุณเออ
ไม่โยนนะถ้างั้นเดี๋ยวเราเบรก
เคลี้ยงแทน
เป็นเครื่องแทน
กันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเขากันครับ
ครับ
เทียนละมาเวียนตุ๊ดเรื่องไม่ควรพูดให้จุดเอาไว้ จุดเทียนละมาเวียนตุ๊ดเรื่องไม่ควรพูดให้จุดเอาไว้ ก่อนพาไปรู้แล้ว